She may be the face I can't forget.
เฮ้ยเพื่อน นายไปเอาสัญลักษณ์เท่ๆพวกนี้มาจากไหนวะ ฉันอยากได้มั่งจังเลย เอา นายก็แค่สมัคร Membership ของช่อง Ozrealman เริ่มต้นแค่ สามสิบ บาท แค่นี้นายก็ได้สัญลักษณ์เท่ๆอย่างนี้แล้ว
กราบสวัสดีบอดี้ของ Ozrealman ทุกคนค่ะ
สวัสดีครับผม
หลายๆคนคงทราบนะคะว่าพ่อเป็นคนรักปลาคลั่งปลามากๆเลย
ถูกต้อง
ทุกวันนี้คือที่บ้านพอไม่มีบ่อปุ๊บพ่อก็ต้องขับรถไป
แล้วนึงนะ
สุพรรณ
กินเหี้ยมาหน้าแดงหมด
หน้าตึงอะมึงอะ
เหมือนโดนตบ ก็นั่นแหละค่ะหลายๆคนก็คงรู้ว่าพ่อเขาแบบรักปลามาก
รักป่า
มากเลย
เออต้องเอาปลาไปปล่อยอยู่ที่
สุพรรณน่ะ
สุพรรณ
ทุกวันนี้ออกลูกออกหลานเป็นลูกครึ่งสุพรรณนครปฐมไปแล้ว
เย้แกเฮ้ยเฮ้ยมาลูกครึ่ง ทางใหม่ไว้เฮียไม่มีใครเล่นเลยนะ
เออ มี
จดไว้ได้นะคนนี้คนแรกปลาลูกครึ่งเนี่ยเอาปลาสุพรรณไปปล่อยนครปฐมอ่ะผสมอ่ะยังไม่เคยเห็นเลยนะเว้ยไอ้
ไปผสมปลานครปฐม
ไม่
วันนี้แบบเราเรารู้ไงว่าพ่อเราชอบอะไรเราด้วยความเป็นลูกที่ดี
ตามใจ
เราก็จะตามใจเขา
ใช่ใช่
โดยการที่เราจะเอาปลายักษ์
อ๋อปลาคาร์ฟใช่ไหมตัวเป็นล้าน
ปลายักษ์เลย
ปลาฉลามปลาวานปลาวาน
อเมซอนอเมซอน
นางเงือกนางเงือก
นางเงือกอีกแล้ว
นางเงือก
โอ้โห
ไปปล่อยไว้ในห้อง
เหมือนเคยเห็นน่ะ
ไม่ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไอ้
ตัวนั้นตายไปแล้ว
ไปไปปล่อยไว้ในห้องพ่อเออไปปล่อยไว้ในห้องพ่อใช่ให้นางเงือกเขาแหวกว่ายแบบ
โดนฉมวกอืม ห้องพ่อเลยเหรอ
โอ้โห
อ๋อโชว์น้ำพ่นน้ำ
ใครเป็นนางเงือกอ่ะ
นี่ไง มันจะอยู่กับอะไรอ่ะ
มันก็ต้องอยู่กับอ่างอะดิ
โอ่งโอ่งโอ่งเขาเข้าได้ปะโอ่งเข้าโอ่งเข้าได้ปะ
โอ่งไหมใช้อะไรอ่ะ
โอ่งโอ่ง
โอ่งเหรอ
มึงดูตัวกูด้วย
นี่
เฮ้ยเออว่าได้แล้ว
ต้องอันนี้เท่านั้นเลยน้อง
ใช่เหรอ
เอาเอาเอาแรปแรปสายมาปิดเลยแรปสายมาปิดเลย
พอดีพอดี ไอ้เหี้ยเหม็นคาวโอ้ยเหม็นคาว
ธรรมดาพี่วงการนี้ขาวอยู่แล้ว
เออปลาเนาะ
ไป
ทำใจให้ชิน
ไปไปไป
ยก
เออ
เอาเอางานไม่ได้บวชนะไม่ได้บวชแล้วไปเรื่อยอีกแล้วเมื่อไหร่เสร็จในคลิปไปแล้ว ว้าย มึงจะเอาไปทำไม
โอ้ยเหี้ยวันนี้เสร็จไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยดึงไปเรื่อยมาตรงประตู
เยี่ยมมากเลยห้อง
บนที่นอนเลยเหรอ
บนที่นอน
จริงหรือเปล่า
จริง
วันนี้ห้องพ่อสะอาดมาก
คุณคุณว่าเหมือนมันเคยหักไปเปล่าวะเหมือนเคยมีกะหรี่เข้ามาที่นี่ป่ะ
เหมือนมีตัวดอกทอง ทำที่นอนฟางไอ้เหี้ย
เฮ้ยน้ำเหี้ยอะไรเนี่ยดำปีเลย
สัตว์มีตะไคร่ด้วย
น้ำบ้านเราเงี้ยแหละ
มันจะไม่สบายไหมเนี่ย
โอเคน้ำเต็มเรียบร้อย
ไปกลับบ้านได้
กลับบ้านอะไรล่ะ
คลิปนี้เราแค่นี้พอ
ไปจับอีนี่แต่งตัวชักลงบ่อยด้วยเป็นขาว
มาแป๊บนึงนะ เฮ้ย
จะได้ขาวๆไง
เฮ้ยจะหักดิ
ไอ้สัตว์
น้ำแข็ง
อยู่มาก
น้ำกระจายไม่ไม่ขึ้นดีกว่าไม่ขึ้นดีกว่า
เพื่อความปลอดภัยตอนนี้ก็หนักเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ใช่มึงดูนี่น่ะ
มันจะอยู่ปะวะ
ผมคงว่างั้นแหละ
ถ้าไม่อยู่ก็คือไม่อยู่ไง
อืม
ถ้าไม่อยู่ก็ซื้อเตียงใหม่แค่นี้แหละวันนี้
ไอชุดเตียงใหม่ไม่ว่ามันเลอะ
แม่
หมดเลย
แม่รับล้าง
ยาทิ้งเท่าไหร่
อย่า
เพราะเนี่ยถ้าหักมันจะ
มันบิดแล้วนะเนี่ย
เออ
มันบิดหนีแล้วนะ
ยังไงอ่ะ
ไม่ปลอดภัยว่ะก็ถ้าขยันถูก็เอาไม่ว่าอะไรเอาใส่ชุดนะ
ใส่เลยใส่เลย
แต่คิดว่าไม่น่าไม่น่ารอดอย่าไม่ได้แล้วพี่ทำอะไรไม่ได้แล้ว
เอาเสื้อดิ
โอ้ย
เนี่ยเหรอ
ผิวหนังหมด
แหมหมดแรงเชียร์แค่นี้มันต้องสุดมันต้องสุดตายเป็นตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงลุมเมียกันเนี่ย
ช่วย
เฮ้ย
มันเดากูไม่เดากูไม่เดา
ถึงได้ทำรุนแรงเหลือเกินเกินใจของคนจะทน
ไอ้มึงโหดมาจากไหน
ถอดยากถอดยากอ่ะ
โหดมาจากไหน
ถอดยากอ่ะพี่ไม่ต้องยกขาพี่ไม่ต้องยกขา
เสียงเกมตัวนึงไอ้ตัวปวดก็ได้
ทีหลังมึงไม่ต้องให้ตัวเฮี้ยนี่มาแต่งตัวนะ
อยากเห็นทางตกไหมครับอยากเห็นทางตกกดไลค์มาเยอะๆนะครับ
ไอ้สัตว์
เอาสลับ
โอ้ยเหี้ย ฤาษีสัตว์
นี่พี่พี่นั่งรอเธอที่จะมี
ยายสาดิไม่ใช่นางเงือก
ถ้าอภัยยังไม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำเหี้ยอะไรกัน
ไม่ไม่พี่อุ้มบนผมอุ้มขา
พี่ก็อุ้มขาพี่ก็อุ้มขา
เดี๋ยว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 
ไอ้สัตว์
ด้านบนผมอุ้มขา
อ๋อเหรอ
กูขึ้นเองได้มั้ง
นางเงือกเหม็นสาบ สาบอะไรวะ
สาบเงือก
อ๋อเหรอ
สาบเงือก
เออเหม็นผมเลยเหม็นอะไรวะ
ใครเหยียบตีนางเงือกอ่ะใครเหยียบขี้นางเงือกอ่ะ
มึงเหยียบทำไมเดี๋ยว ไอ้เหี้ย
ขอพาดออกไปสิเออ
She may be the face I can't forget.
เออหลังหลังนี่น่าทำปืนใส่
เซ็กซี่เซ็กซี่
ไม่หยับแรงนะที่นอนหักนะ
ระวังนะระวังนะเหล็กเหลี่ยมนะ ไอ้เหี้ยนี่แกล้งเงือก
ไอ้เหี้ยมึงยิ่งประคองตัวเองไม่ได้อยู่
เงือกจมน้
อ่ะโอเคตั้งตั้งโกโปรกันก่อนนะ
ทิ้งกูไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ำได้ทิ้งไว้อย่างงี้แหละ
อยู่ไปนะเดี๋ยวปิดไฟแล้วนะ ป่ะป่ะพวกเราให้เขาอยู่ไปไปดีกว่าปิดไฟเลยปิดไฟเลย
ปิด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 
ไปไปไป
อ้าว
อยู่ไปนะ ว้าย
The next day.
ข้าวกินอะไรกันให้อิ่ม
เดี๋ยวสามสี่ห้าโมงเย็นค่อยเข้าไปดูนะ
เออเมื่อไหร่ก็ได้อะ
ปล่อยเขาแช่น้ำก่อน
ปลาก็คือปลา
ปลาก็คือปลา
อยู่ในน้ำเนาะ
เขาไม่รู้สึกอะไรหรอก
ปลามันต้องอยู่ในน้ำ
เฮ้ย
ตะโกน ตะโกน
ใช่ปะ
ตะโกนอันหนึ่งนะโวยเคลียร์น้ำก่อน อะไร
ไข่เปื่อย
อันหนึ่งกินข้าวอยู่ รอไปก่อนเป็นนางเงือกเป็นปลาแล้วอยู่ในน้ำ เงียบเงียบ
ไอ้เหี้ย
กินข้าวก่อน
มึงมึงมึงไปจัดการเลยครับ
มึงทำอะไรเนี่ยตรงนี้เปียกหมดแล้วเนี่ย ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงสะบัดน้ำ
เอ้ยอย่าสะบัดรอไปก่อนเย็นๆเดี๋ยวพ่อก็มา
เอาไอ้เหี้ยเปื่อย
รอไปก่อนอยู่ไปนะอย่าเสียงดัง เคลียร์ละ
ง่ายอย่างนี้เล่นไม่ได้
โอ้ยสะบัดสะบัดน้ำเต็มไปหมดเลย
อย่างนี้ง่ายอย่างนี้เล่นไม่ได้
เออทำบนบน หนาวไหมเนี่ย เดี๋ยวเปิดแอร์ให้
เฮ้ยไอ้เหี้ยพอแล้วมึงจะดองเงือกไง
ต่ำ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 
ยัง
ไล่สิบหกต่ำสุดละ
เดี๋ยวเอาพัดลมแรงสุดเลยป่ะ
อ่าเทอร์โบเทอร์โบ
เทอร์โบ
ปุ่มเทอร์โบ
โอเคไป
กลัวแอร์เขากลัวนางเงือกเขาร้อน
ปิดไฟปิดไฟ
เขาอยู่ไอ้ น่านน้ำอะไรนะนิวซีแลนด์
เออแอนตาร์กติกา
อาร์กติก
อ่าไป
ว่าอยู่แถวนั้น
เฮ้ยเย็นเลยอ่ะ
เย็นเลย
เฮ้ยเย็นเลยอ่ะไปไปไป
เสียงน้ำพุ
ไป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 
ไอ้เหี้ยหางเย็นเลยจ้ะ
ชิบเปี้ยเลย คนมาทรมานเนี่ย เอาเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเตียงหักเดี๋ยวเตียงหักอย่าอย่าเดี๋ยวเตียงหัก
ยิงปลายิงปลายิงปลา
ไอ้นี่มันโหดว่ะ แอบแอบซุ่มยิงด้วย ไอ้มันเริ่มโกรธว่ะเงือกมันเริ่มโกรธว่ะ
เงือกโกรธเงือกโมโหเงือกมีน้ำโห
เดี๋ยวทดลองความแม่นเหรอ
เฉียวเฉียวตาเฉียวตาไอ้เหี้ย
อย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เลย
โอ้โห
เฮ้ย
What the fuck?
อะไรวะเนี่ย มึงอะไรเนี่ยมึงไม่มีที่อาบน้ำไง ใครวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์จะอยู่ไหน โอ้ยเหี้ยชา แม่ไม่มีที่อาบไง ฮะ
ลองเตียงหัก
พวกมันบอกให้มานอน
ไม่จริงไม่จริง
พวกมันทั้งนั้นเลย
ไม่จริงไม่จริง
พ่อคิดว่าผมจะทำเหรอ
กูว่าไอ้ชาติมันไม่กล้าหรอก
อ่า
ไม่มีไม่มี
ไหน
พ่อพ่อดูใช่
ยิงมันเลยพ่อ
ยิงมันเลย
เพราะว่าผม เพราะว่าผมกล้า
ถ้ามันจะออกมา มันก็ออกมาได้ตั้งนานแล้วไปนอนได้ไงเออ
ได้ ได้
ชาติไอ้เหี้ยมันเปียก
อ๋อ
แล้วมันก็รู้อยู่ห้องกูไม่โคตรจะสกปรก
เนี่ย มันอยากลงมันอยากลงอ่างว่าหัน
มาแล้วมาแล้วตั้งกล้องจนแบตหมดเลยเนี่ย
มา พ่อ คุณลูกค้าค่ะ
เอากี่บ้านเอากี่นัด
เจ็ดดอกยี่ค่ะ
อย่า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 
เหี้ย เอามาเลย เหี้ย
ปากกาโอ๊ย
โอ้ จอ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 อยู่ไม่ได้
นี่แม่ต้องร้อยแปดแม่ไม่อาบ
อยู่ไม่ได้ นางเงือกอยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้
ทำร้ายกันอีกเลยอย่าทำร้ายกันอีกเลยโอ้ใจเอ้
อย่าขึ้นเรา
ยอม
แม่นี่มันร้อยแปดโอ้โห
จะดิ้นจะดิ้นมันก็ส่งจังเลย
ยอมยอม
เหี้ยเอ้ย
อุ้ยเบรกเติมเบรกเติม
ขึ้นยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นดิ
ขึ้นมา
ขึ้นแล้ว
เออขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยว
อ้า
ลีลานะแม่ง
ลุก
นัดแรกเข้าแขน
นะ
นัดที่สองเข้าชายโครง
โอ้ยไป เอาไปเก็บ
ไปด้วย
เฮ้ยเหี้ยอะไรนะคนเดียวแล้วน้ำขุ่นหมดเลย
แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยสำลัก โอ้โหโหดอะ
โอ้ยยิงจ่อจ่อ
โคตรโหดอะ
ยิงจ่อจ่อ
ไปทำไมนางเงือกหน้าเหวอ
เร็วก่อนโอ้สองอันโอ้โหตายแล้ว
อ๋อ
โอ้โห โอ้ยโอ้ย
นี่คุณแบกนางเงือกหรือแบกศพ
เหลืองไหลหนัก นางเงือกมันสู้อะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ลากไปลากไป
แขนนางเงือกเกือบหักไอ้สัส
โอ้โห
รู้เลยรู้เลย
เจ็บขาเจ็บขากูบอกว่าเจ็บขา
เฮ้ยโดนโดนเอาไงวางวางเบาเบา
โหร้อนนะชาเลยนะ
อ่า
ไอ้เหี้ยแล้วรถมาด้วย
กูนึกว่าแขนพี่ชาติหักแล้ว
แขนไม่ไงแขนไม่ไง
แขนอยู่เงี้ย
เย้เสียงลื่น
แล้วเขาเดินก็ไม่ระวังเหี้ยเลยเนี่ยไอ้สัส
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เยอะๆครับลาไปก่อนครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
อะไรของพวกมึงเนี่ย บทก็ไม่ค่อยมี ไม่มีเหี้ยอะไรเลยวันนี้บทกูอะ
เฮ้ยง่ายโอ้แขนเกือบหักอ่ะ
ไอ้ตัว
แขนเกือบหักจริง
ไอ้เหี้ยแม่งเข้าไปเนี่ย
โอ้ถ้าแขนหักอนาถมากเลย